ขอแสดงความยินดีนะคะ ดาวรุ่งหญิงน้ำฟ้าธัญพัฒน์นะคะ และนักแสดงนำชายนะคะ ออกัสวชิรวิทย์ค่ะ จากละครแม่ครัวคนใหม่ Fever สองพันยี่สิบเอ็ด
น้องออกัสวชิรวิทย์รับรางวัลนักแสดงนำชาย Fever กองทัพพีครับรางวัลดาวรุ่งชาย Fever และดาวรุ่งหญิง Fever เป็นของน้องน้ำฟ้าธัญพัฒน์ค่ะ
จากละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่ทางช่อง สาม เอช ดี นะครับ
สวัสดีครับ ผม ออกัสวชิรวิทย์นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากจะขอบคุณ Fever Award นะครับ ที่ มอบรางวัลนักแสดงนำชายให้กับ ผมนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ครับ แล้วก็ออกัสอยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ช่องสามทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาส แล้วก็ อยากจะขอบคุณ พี่อุ๊วัชนีนะครับ ผู้จัดละครนะครับ แล้วก็พี่กิฟต์ร่วมกับ แล้วก็ ทีมงานนักแสดงทุกคนนะครับ แล้วก็น้องน้ำฟ้า นางเอกในละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่ของผมนะครับ ทุกคนนะครับเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ออกัสได้รับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณตัวเองด้วยที่ ไม่ว่าจะผิดพลาดยังไงก็ ยัง สู้แล้วก็พัฒนาตัวเองจนถึงตอนนี้นะครับ สุดท้ายนะครับออกัสก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับของออกัสทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รักกันนะครับ แล้วก็ ให้กำลังใจสนับสนุนกัน แล้วก็ช่วยกันโหวตให้ผมได้รับรางวัลนี้นะครับ รางวัลนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งความทรงจำดีๆของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผมยินดีด้วยนะครับ
อ่า ก็อ่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็ ให้ขอบคุณคะแนนโหวตทุกคะแนนจาก เอฟ ซี แฟนคลับโอ้โหโหวตมาถล่มทลายมาก